วันนี้เราจะมาวิดพื้น 100 ครั้งกันนะครับ เอากล้ามอก <coughs> เน้นๆ เต็มๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์เล่นที่บ้านนะครับ วิดพื้นอย่างเดียว 100 ครั้ง เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆนะครับทำตามได้ทันที แต่ก่อนที่จะไปวิดพื้นนะครับ เราต้อง warm up กันก่อน ไม่งั้นเนี่ยอาจจะบาดเจ็บได้นะครับ มาเริ่ม warm up กันเลย เราจะเริ่ม warm up ที่คอนะครับทำการอย่างนี้ หักคอไปด้านหนึ่งนะครับทำ10 ครั้ง 5 6 7 8 9 10 อีกข้างหนึ่ง10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทีนี้ทำขึ้นไป 10 ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กดลงมา 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนคอ 5 ครั้งนะครับ 3 4 5 หมุนอีกครั้งหนึ่ง 1 ถ้าหมุนเร็วระวังปวดหัวนะครับ ให้หมุนช้าๆก็ได้ 3 4 5 หลายคนอาจจะสงสัยนะครับทำไมต้องวอร์มคอ เพราะว่าเวลาเราเล่นท่านะครับ คอเราจะมีการเกร็งได้นะครับ ถ้าเราไม่วอร์มเนี่ยคอเราจะเคล็ดได้เลยทีเดียว ต่อมาวอร์มข้อมือนะครับ หมุนอย่างนี้ เอามือประสานกัน หมุนอย่างนี้ 10 ครั้งนะครับ ไปหนึ่งข้าง 4 5 6 7 8 9 10 เปลี่ยนข้าง 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนอย่างนี้ 10 ครั้งนะครับ ไปข้างหนึ่ง 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนกลับ 10 ครั้ง 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำอย่างนี้นะครับ มือวางไว้แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า 10 ครั้งนะครับ อันนี้จะได้วอร์มข้อมือตรงนี้เนาะ 10 ครั้ง เพราะเวลาเราวิดพื้นเนี่ยมือเราจะอยู่ในท่านี้เยอะนะครับ ถ้าเราไม่วอร์มเนี่ยมันอาจจะเจ็บข้อมือได้ 7 8 9 10 พลิกข้างนะครับ อีก 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อมาพลิกมือคว่ำอย่างนี้นะครับ แล้วทำอย่างนี้ช้าๆนะครับท่านี้อันตรายเนาะ 3 4 5 6 7 8 9 10 เรียบร้อยนะครับ ต่อมาวอร์มหัวไหล่ครับหมุนหัวไหล่หน่อย 10 ครั้ง 5 6 7 8 9 10 หมุนกลับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทีนี้สะบัดนิดนึง
นีเวียเมนคูลคลิกโรลออน
หมุนไหล่แบบกางแขนนะครับ10 ครั้ง 5 6 7 8 9 10 หมุนกลับ10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยนะครับสะบัดสะบัดอย่างนี้ พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราลุยวิดพื้นกันเลยท่าแรกวิดพื้นธรรมดา10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยนะครับพัก15 วินาที แล้วเดี๋ยวเราต่อกันท่าที่ 2 Explosive Push Up นะครับหรือวิดพื้นแบบระเบิดขึ้นมาท่าแรกนี่มันอาจจะยังชิวๆนะครับสำหรับบางคนหรือถ้าใครยากไปนะครับให้คุกเข่าลงอย่างนี้เนาะแล้ววิด นะครับได้เหมือนกันมาท่าที่ 2 Explosive Push Up 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แถมหนึ่งที เรียบร้อยนะครับพัก15 วินาทีแล้วเดี๋ยวเราเจอกันท่าที่ 3 Wide Push Up วิดพื้นมือกว้างนะครับท่านี้เนี่ย อกกว้างแน่นอนนะครับเตรียมตัว 3 2 1 ลุย10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยครับพัก15 วินาทีเจอกันท่าที่ 4ท่าที่ 4เนี่ยเราจะเป็น narrow push up นะครับหรือวิดพื้น มือแคบลงนิดนึงนะครับมือจะอยู่ประมาณนี้ ก็จะโดนหลังแขนเยอะขึ้นนะครับเตรียมตัว 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคมาท่านี้เริ่มเหนื่อยแล้วครับเริ่มเหนื่อยแล้ววิดไปด้วยพูดไปด้วย40 ทีแล้วนะครับต่อมาเราจะวิดพื้นแบบสไปเดอร์แมนกันนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูวิดตามนี้ เตรียมตัว ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยนะครับพัก15 วินาที นะครับดูท่าก่อนนะ ต่อมาท่านี้จะง่ายขึ้นแล้วนะครับเป็น shoulder tap push up นะครับอีก10 ครั้ง ลุยวิดพื้น เอามือขึ้นมาแตะไหล่นับเป็น1ครั้งนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ใครไม่ไหวเนี่ยสามารถกด pause คลิปนะครับพักก่อนได้จนตัวเองหายเหนื่อยนะครับแล้วค่อยลุยกันต่อ โอเค ต่อมาเราจะเป็น tempo push up นะครับ ลง3วิแล้วก็ขึ้นนะครับ ลุย 1 2 3 ขึ้น 1 นับเป็น1ครั้งนะครับลงช้าๆ3วิ 1 2 3ชุบ 2นับ1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10โอ้ ท่านี้โคตรเหนื่อย พักอีก15 วินาทีนะครับ โอเค ขอ30 วิแล้วกันไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะครับพูดไปด้วย ต่อมาเราจะเล่นเป็น pause push up นะครับคือ ลง1วิค้างข้างล่าง3วิแล้วก็ขึ้นอีก1วินะครับอีก10ทีนะ1ไป 1 2 3ขึ้นนะค้างไว้ข้างล่าง1 2 3ขึ้น1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 6ปึ๊บเช็คอย่างนี้ได้1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10โอ้โห โคตรหนัก ต่อมา ยาของจริงแล้วนะครับ เราจะวิดพื้นลงไปช้าๆ15 วิขึ้น15 วินะครับแต่เราจะทำแค่1ครั้งพอเพราะว่าอันนี้ยากมาก ลุยกันเลย5 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15แล้วขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5โอเค โอ้ เหนื่อยมากนะครับพัก15 วิแล้วสุดท้ายนะครับเราจะเล่น push up hold ค้างไว้ข้างล่าง30 วินะครับแล้วถือว่าจบแล้วนะครับ2เซตสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นเซตละ10 ทีเลยทีเดียวเหนื่อยมากนะครับ ลุยค้างไว้ข้างล่าง30 วินะครับ ไปลุย ไม่พูดแล้วนะเหนื่อย ใครไม่ไหวนะครับคุกเข่าลงได้นะหรือว่ากดพอสไว้ก่อนนะครับเราค่อยมาทำต่อ ใครจะถอดใจนะครับคิดไว้ ว่าทำไมเราถึงเริ่มนะครับใกล้แล้วนะครับ5 4 3 2 1ขึ้นขึ้น ขึ้นไหวแล้วขึ้นแล้วคุกเข่า เรียบร้อยวิดพื้น10 เซตนะครับ100 ครั้ง โอ้ดูอกดิ ไม่ถึง100 ครั้งอะ82 ครั้งนะโคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงไม่มีแอคนะฮะเซตนี้เพิ่งออกโปรแกรมเลยเมื่อกี้นั่งเขียนอยู่ว่าจะวิดพื้นท่าอะไรดีนะครับไม่เคยเล่นเล่นครั้งแรกพร้อมทุกคนเลย เป็นไงบ้างคุณนี่เก่งมากนะครับถ้าคุณทำได้จนครบเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าเฮ้ยเป็นยังไงนะครับ โปรแกรมนี้นะครับง่ายไปไหมปานกลางนะครับเล่นได้โอเคหรือว่ายากไปนะครับไม่ไหวนะจริงๆแล้วสามารถลดความยากลงได้ทุกท่าเลยนะครับใครไม่ไหวเนี่ยคุณสามารถคุกเข่าอย่างนี้แล้วก็วิด ตามได้เลยนะครับทุกท่าเลยนะไม่จำเป็นต้องวิดแบบเต็มทุกท่านะครับ ไม่งั้นจะเหนื่อยมากแต่ว่าสนุกมากเช่นเดียวกันนะครับหรือเพิ่มเวลาพักให้ตัวเองก็ได้นะครับแทนที่จะพัก15 วิเราพัก30 วิหรือพักเซตละ1 นาทีก็ได้นะครับแล้ววิดให้ครบนะครับ100 ครั้งนะ82 ครั้งนะครับไม่ใช่100 ครั้ง เล่นโปรแกรมนี้นะครับ อกระเบิดแน่นอนนะครับ แต่ห้ามเล่นทุกวันนะ เล่นวันเว้นวันนะครับ เล่นปุ๊บพัก1วันแล้วค่อยเล่นต่อนะครับ โดนอกเน้นๆสำหรับคนไม่มีอุปกรณ์เล่นที่บ้านนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไป